ไปให้ถึงในสักวัน แม้จะต้องเหนื่อยเพียงไหน ต้องทุ่มเทแค่ไหน เพื่ออยู่กลางแสงไฟนี่แหละที่ใจฉันต้องการ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 12 ร็อก ขวัญลดา รุ่งโรจน์อัมพาค่ะ อายุ 23 ปี ส่วนสูง 173 น้ำหนัก 48 กิโลกรัมค่ะ
ครั้งที่แล้วน้องมาน้องได้รองอันดับหนึ่ง ไม่รู้สึกกดดันเหรอคะ
ไม่รู้สึก
ถ้าน้องไม่ได้ อันดับหนึ่งเลยนะคะ หรือไม่เข้า 30 คนเลยอะ
ร็อกไม่กลัวนะคะที่จะไม่ได้รางวัล แต่ร็อกกลัวที่จะไม่ได้ทำตามหัวใจของตัวร็อกเองค่ะ
แต่เมื่อกี้หน้าดูกลัวนะ <laughs> เมื่อกี้น้องล็อกพี่จับได้ว่าเมื่อกี้หนูดูพอพี่ลูกเกดถามว่าถ้าไม่เข้า30หนูจะรู้สึกยังไง เมื่อกี้พี่สังเกตได้ว่าหนูอะมีใบหน้าสีหน้าที่แสดงความรู้สึกว่า อกหักอะถ้าไม่เข้ารอบถูกไหม ถ้าไม่เข้ารอบรู้สึกอกหักไหมถามตรงๆตอบตรง
ไม่อกหักค่ะ
ๆจริงอะ
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงที่เราจะมีในเมื่อตอนนั้นที่เราต้องย่อมรู้ว่าครั้งที่แล้วที่เราไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องรู้จุดอ่อนว่าคืออะไรแล้วคราวนี้หนูจะแก้ไขหรือว่าหนูมีจุดเด่นใหม่ไหมมาในปีนี้ค่ะ
การกลับมาครั้งนี้นะคะ หนูมองว่าหนูมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากการประกวดในปี 2017 นะคะ ในการประกวดปี 2017 เนี่ย หนูมองแค่ว่าหนูอยากเป็นนางงามที่ได้ตำแหน่ง แต่การกลับมาในครั้งนี้อะค่ะ หนูมองว่าหนูอยากทำเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม อยากช่วยเหลือคนอื่นๆมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ร็อกได้เข้าร่วมโครงการของ UNHCR นะคะ รวมไปถึงโครงการ Unlock Unwrap ค่ะ ที่ช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาสค่ะ ร็อกอยากให้เขาได้รับโอกาสตรงนั้นค่ะ
ขอรายละเอียดเพิ่มหน่อยช่วยยังไง
ค่ะ สิ่งที่ร็อกได้ไปในโครงการของ Unlock Unwrap นะคะ นั่นก็คือช่วยเหลือในบ้านปราณีค่ะ ที่พวกเขาเนี่ย เหมือนเป็นคนคุกเป็นเด็กที่อายุไม่ถึง 20 ปีนะคะ แล้วเข้าไปอยู่ในบ้านปราณีนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยควรจะได้รับโอกาสมากกว่าตรงนี้ค่ะ
ที่ พี่จ๋าต่อได้ไหมคะขอต่อ โอเคค่ะโอเคค่ะที่เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูได้มีโอกาสได้เข้าร่วมของโครงการ
ค่ะ
นะคะหนูใช้ทักษะไหนที่ไป สามารถที่จะไปเหมือนกับว่าเป็น deliver ทักษะหนูเนี้ยในการช่วยให้โครงการดีขึ้นเพราะว่าพี่เชื่อว่าใครๆที่อยู่ในฮอลเนี้ยสามารถจะไปเป็นสมาชิกในโครงการนี้ได้เกือบทุกคนแต่ว่าทักษะในด้านไหนของหนูที่หนูคิดว่าหนูจะช่วยเขา ได้แล้วเห็นได้ชัด
สิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ มันก็ เหมือนที่ร็อกค่ะพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ด้อยโอกาสนะคะ หรือว่าคนที่หมดโอกาส ไม่ว่าจะเป็นคนคุกที่เขามีความรู้ความสามารถนะคะ ที่เขาหมดหวังและพลาดโอกาสไป คือมันเหมือนกับการที่ร็อกนะคะ ได้รับโอกาสจากการประกวด Miss Tiffany ในครั้งนี้ค่ะ
นอกจากพูดให้กำลังใจแล้วเนี่ยใช้ทักษะอย่างอื่นไหมอย่างเช่นถ้าสมมติบางคนบอกว่าฉันเป็นนักเก่งบัญชีฉันจะเอาความรู้ทางด้านบัญชีเนี่ยไปช่วยโครงการสมมติบางคนเขาบอกว่าเก่งในเรื่องของการบริหารธุรกิจไปวางแผนด้านการเงินเพื่อจะ raise fund เงินเข้ามาในองค์กรอันเนี้ยนอกจากการพูดมีอะไรที่จับต้องได้อีกบ้างคะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะนอกจากการพูดนะคะ สิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะ สิ่งที่ร็อกเรียนมานะคะ นั่นก็คือร็อกเรียนนาฏศิลป์ไทยค่ะร็อกสามารถทำให้เขานะคะ ที่ไม่ได้รับโอกาสในตรงนั้นนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ร็อกได้แสดงและนำเสนอให้เขาค่ะ ในระหว่างที่ช่วงที่เขาด้อยโอกาสและขาดโอกาสค่ะ
ก็คือไปสอนเต้นว่างั้น ใช่ไหมคะ
เป็นส่วนร่วมในตรงนั้นค่ะ
อ๋อโอเค ร็อกพูดเป็น pattern ไปนิดนึง
อืม
ค่ะ
คืออยากจะให้แบบตอบแบบเออจริงๆทำอะไร อันนี้มันแบบนางงามนางงาม
งั้นหนูขอถามอันนี้แล้วกันจะได้ relax หน่อย กินแอปเปิลควรปอกเปลือกไหมคะ
ไม่ควรปลอกค่ะ เพราะว่าสารอาหารนะคะ จะอยู่ในเปลือกเยอะมากกว่าในเนื้อค่ะ
อ๋อ ไม่รู้ไม่เคยรู้ก่อน แล้วกินทุเรียนควรปอกเปลือกไหมคะ
แล้ว
ควรปลอกเปลือกค่ะ เพราะว่า มันมีหนามค่ะ มันคมมากค่ะ
โอเค
มันไม่สามารถทานได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะต้องเหนื่อยเพียงไหน ต้องทุ่มเทแค่ไหน เพื่ออยู่กลางแสงไฟนี่แหละที่ใจฉันต้องการ